ชาวราศี มังกรนะครับ สวัสดีครับ ชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน โอเค ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับ ชาวราศีมังกรนะครับผม คุณได้ พลังงานของคุณคุณได้ Five of Pentacles สถานการณ์ในช่วงสัปดาห์นี้เหมือนกับตัวคุณเองรู้สึกว่าไม่มีใครช่วยเหลือคุณเลย ขาดความช่วยเหลือ ขาดคนที่จะดูแล ขาดความใส่ใจ เขาเงียบหาย เขาส่งไลน์ไปไม่ตอบ โทรไปไม่รับนะครับ เป็นสถานการณ์ที่มีมีบางส่วนของชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับเดินทางออกจากความสัมพันธ์ เดินทางแยกจาก หรืออาจจะทำให้หาย ทั้งๆที่อาจจะไม่มีความไม่ไม่มีความขัดแย้ง หรือว่าอาจจะมีความขัดแย้ง และอาจจะทำให้เกิดการแยกทาง หรือว่าเกิดการ เขาเรียกอะไรดี โทรหายไลน์ไม่ตอบอะไรแบบนี้ครับ ในสถานการณ์นี้ disconnected detached เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับความสัมพันธ์จะค่อยๆเฟดลงนะในในในส่วนของตัวคุณ เหมือนกับ คุณคือเหมือนกับถ้าเกิด มันเหมือนตัวคุณเองต่อสู้มาสักระยะหนึ่งไฟมาสักระยะหนึ่งแล้ว และตัวคุณเองรู้สึกว่า เหน็ดเหนื่อยนะฮะในช่วงในช่วงนี้คุณเองอาจจะรู้สึกแบบเบื่อหน่ายหรือเหน็ดเหนื่อย อาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกท้อแท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า คุณควรจะทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเขาในพลังงานของของตัวเขาเขาได้ Seven of Pentacles อ้าว <laughs> ในส่วนของพลังงานที่คุณดีลอยู่ด้วยเนี่ย เขาก็รอคุณเหมือนกัน นะแล้วคือผมรู้สึกว่ากลายเป็นว่าตัวคุณหายไปหรือเงียบไปตัวเขาก็รอให้คุณเองทำอะไร กลายเป็นว่ามันเหมือนกับเป็นเป็นอะไรอะลูกโซ่ เป็นห่วงโซ่ เป็นลูกโซ่ไปว่าอ้าวคุณคุณหายไปเขาก็รอให้คุณให้คุณทักมา มันก็หายหายห่างไปห่างไปห่างไปเรื่อยๆนะ <laughs> ผมรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นสถานการณ์ที่เหมือน เหมือนไม่ไม่อาจจะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่ขัดแย้งกัน แต่ว่าอยู่ๆก็หายหายห่างๆออกออกไปซะเฉยๆในลักษณะนั้นนะครับผมคราวนี้ พลังงานของคุณ connect ด้วย The Stars อืมเหมือนกับต่างฝ่าย อาจจะเป็นตัวคุณอาจจะเป็น partner ของคุณหรือทั้งคู่เลยเนี่ยเหมือนกับ เห็นอะไรที่สำคัญกว่าพลังงานของตัวคุณกับเขาเอออาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของบริวารนะอาจจะเป็นเรื่องของ เจ้านายลูกน้องนะหรือว่าแม้กระทั่งสิ่งที่เขาเขาเรียกอะไรดีเขารู้สึกว่าเขาเขาเหมือนกับมันมีบางอย่างที่เป็นตัวเปรียบเทียบและแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออตอนนี้ไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเร่งด่วนกว่าในความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับเออบางอย่างมันหายมันเฟดออกไปด้วยพลังงานนี้นะ โอเค ภาพรวมของ สัปดาห์นี้นะฮะคุณได้ Five of Wands โอเค Five of Wands เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองมีโอกาสที่จะเอาชนะมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะ ไต่เต้ามีความคืบหน้าบางอย่างในสถานการณ์นี้นะผมรู้สึกว่า Five of Wands เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ดีสำหรับ ตัวพวกคุณที่มีความกระตือร้นนะครับผมใครที่เขาเรียกอะไร ขี้เกียจหรือ procrastinate เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าถึงพลังงานนี้สักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดตัวคุณเองเป็นคนขยันเป็นคนทุ่มเทเนี่ย Five of Wands เนี่ยหมายถึง ยกตัวอย่างในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะเป็นเรื่องของการไต่เต้าการได้รับการเลื่อนขั้นได้รับมอบหมายหน้าที่ได้รับ ความรับผิดชอบใหม่ๆในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย Five of Wands ผมรู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอาจจะมีการทะเลาะมีการเข้าใจผิดกันแต่จะแก้ไขปัญหาได้ แล้วตัวคุณเองกับ partner ของคุณเนี่ยจะได้ soul growth หรือเจริญเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณจะได้เข้าใจมากขึ้นจะได้เข้าใจกันและกันมากขึ้นบางคู่เนี่ยผมเห็นบางทีไม่พูดคุยกันไม่ทะเลาะกันแต่ว่าไม่พูดคุยกันแล้วความสัมพันธ์เนี่ยในอีก ช่วงข้างหน้าหนึ่งเดือนข้างหน้าสามเดือนข้างหน้ามันก็จะมีเหมือนช่องว่างนะฮะระหว่างตัวคุณกับ partner ของคุณไปเรื่อยๆผมรู้สึกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า ถ้ามีคู่ปกติ ที่จะทะเลาะกันนะครับประเด็นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณได้อะไรจากการทะเลาะกันคุณได้แก้ไขปัญหาที่ทำให้ตัวคุณเองทะเลาะกันหรือเปล่านะครับผมเช่นเดียวกับเรื่องของ ภาวะเรื่องของการเงินพลังงานของ Five of Wands เนี่ยผมกำลังบอกเลยว่าตัวคุณเองอ่ะ เหมือนกับ ดู เอ่อหรือคาดเดาทิศทางบางอย่างได้ถูกต้องแล้ว แต่มันยังไม่ถึงเส้นชัย คุณเองอาจจะรู้สึกว่าในระดับพลังงาน ถ้าเราพูดในระดับพลังงานจักรวาลเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมนะในระดับพลังงาน ในระดับรูปธรรมเนี่ย Five of Wands เนี่ยมันยังไม่เกิดผล เพราะฉะนั้นตัวคุณเองอาจจะสงสัยหรือลังเลว่าเฮ้ยไอสิ่งที่คุณลงทุนและไอสิ่งที่คุณทำอ่ะมันถูกต้องคุณควรจะเดินต่อหรือคุณควรจะถอยนะผมรู้สึกว่าณจุดนี้เนี่ยยังไม่ถึงเวลาที่จะตัดสินใจนะครับผมอ่ะนี่คือพลังงานนะฮะคุณได้ Five of Wands อืม Eight of Pentacles Five of Wands Eight of Pentacles Nine of Cups อืมโอเค อันแรกนะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวคุณเองควรที่จะเริ่มตัดสินใจบางอย่างนะครับ ในเรื่องของการตัดบางอย่างออกไป ควรจะโฟกัส สมมุติว่าคุณเองทำอะไรสัก สองสาม อย่างเนี่ย คุณเองจะควรจะเลือกเหลือแค่พลังงานแค่อย่างเดียวพอ เพราะว่า Eight of Pentacles เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองจะต้องเอ่อเน้นและต้องโฟกัสณจุดจุดนั้น สิ่งที่ผมแนะนำง่ายๆแล้วกันถ้าเป็นผมนะ ในฐานะที่เป็นวิศวกรด้วยเนี่ยเอ่อผมคงมองว่าอะไรที่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด อะไรที่ได้ประโยชน์มากที่สุด คุณโฟกัสอย่างนั้น ผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้คุณเองทำมากไปกว่านี้ก็ไม่ใช่จะได้มากไปกว่านี้ครับ โอเคไหมอืมในฐานะนักโหราศาสตร์ผมรู้สึกว่า Eight of Pentacles บอกว่าเอ๊ะไม่ควรที่จะสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ควรที่จะทำนู่นนี่นั่นไป โดยที่ตัวคุณเองไม่รู้จริง คุณควรที่จะโฟกัสบางอย่าง เจาะลึกตรงนั้นให้ได้มากที่สุด นั่นคือในในฐานะนักโหราศาสตร์ Nine of Cups อืม โอเค ในสถานการณ์นี้ผมเชื่อเลยว่าจะมีบางส่วนของพวกคุณเนี่ยเหมือนกับเป็นน้ำเต็มแก้ว เป็นเป็นคนที่รู้สึกว่าอ๋อโอเค ตรงนี้ก็ได้แหละ นี่มันก็ไม่ได้แย่นะหมอ นี่มันก็เยอะนะ แต่ผมรู้สึกว่า Nine of Cups เนี่ย ถามว่าแย่ไหม ไม่แย่เลย ถือว่าดี ตัวคุณเองก็คิดถูกที่ตัวคุณเองมั่นใจในลักษณะนั้น แต่ถามว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นไหม ไม่นะ ผมรู้สึกว่าคุณยังไปได้ต่อ คุณยังมีต่อ ถ้าถามว่าเนี่ยคือจุดอิ่มตัวหรือยัง ผมรู้สึกว่าถ้าเป้าหมายของคุณคือการไปอยู่จุดสูงสุดของทุกอย่าง เช่น เรื่องของงาน คุณเป็นหัวหน้างานสูงสุด ถ้าพูดง่ายๆว่าเป็น ซี อี โอ เอ่อ ถ้าคุณอยากยังมีช่องว่างยังมีแกลบให้คุณเองเจริญเติบโตอยู่ อันที่หนึ่งนะ แต่ตัวคุณเองอาจจะเป็นอะไรเดียเป็น president หรืออาจจะเป็นรองประธาน vice president ก็ได้ เพราะฉะนั้น สำหรับใครบางคนก็ถือว่ามันสูงมากแล้วนะฮะ แต่สำหรับใครที่ challenge ตัวเองอยากท้าทายตัวเองเนี่ยอยากไปให้ถึงจุดที่สูงที่สุดเนี่ยยังครับยังมีโอกาสและคุณเองยังเจริญเติบโตได้นะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ Nine of Cups เนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองในใน week เนี้ยพูดอะไรไปเหมือนกับพูดกับกำแพง พูดกับกำแพง <laughs> ใช่ ก็คือเหมือนกับ อีกฝ่ายหนึ่งเขาปิดใจอ่ะคำพูดของคุณมันมันเขาเรียกอะไรดี เป็นแรงสั่นสะเทือนผ่านอากาศไปผ่านหูชั้นกลาง หูชั้นนอก หูชั้นกลาง หูชั้นในของเขา แต่ว่ามันไม่เข้าสมองเขา <laughs> แล้วก็เทือนออกอีกข้างหนึ่ง <laughs> คือเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ มีคนบางคนปิดกั้นไม่ฟังบางสิ่งบางอย่าง ไม่ฟังสิ่งที่คุณพูด ไม่ฟังสิ่งที่คุณเองสื่อสาร เพราะฉะนั้นเป็นการยากครับผมอืมเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยนะฮะ คริสตัล Amethyst Amethyst นะฮะจะทำให้ตัวคุณเองอประสบความสำเร็จในการสื่อสารนะครับ สำหรับพลังงานนะฮะคุณได้ The Star โอโอเค ในสถานการณ์นี้ The Star Five of Wands เนี่ยผมแนะนำจริงๆ แนะนำ ผมเชื่อว่า สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะก้าวหน้าในทุกๆด้านนะฮะของชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องของการงาน The Star หมายถึงคุณเห็นเป้าหมายที่แท้จริง คุณเห็นสิ่งที่คุณอยากจะไป แปลว่าอะไรครับ แปลว่าณจุดๆนี้ตัวคุณเองยังไม่เห็นอ่ะเรื่องโทษทีไม่ใช่ไม่เห็น คุณยังไม่ถึงที่สูงที่สุดของมัน ยังมีที่ยังมีเกณฑ์ที่จะไปต่อ ถ้าพูดถึงว่าเป็น ยอดภูเขา ตอนนี้คุณเองอยู่เกือบที่เกือบ <laughs> คุณเองอยู่ยอดละกันยอดแต่ยังไม่ใช่ยอดที่สูงที่สุดของภูเขาเหล่านั้น เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นผมนะฮะในฐานะ ในฐานะหมอปองเลยละกันนะครับผมก็คือรวมทั้งฐานะวิศวกร แล้วก็ในฐานะของนักโหราศาสตร์เนี่ย ผมเชื่อว่าผมชอบที่จะท้าทายตัวเอง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผมยังทำได้มากกว่า ยังไปได้มากกว่า ยัง ยังดีได้มากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำต่อ ในฐานะที่เป็น เอ่อ โทษที ในสถานการณ์ที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ The Stars เนี่ย คือถ้าใครปฏิเสธเป้าหมายนี้หรือปฏิเสธสิ่งที่ คือมันคือเหมือนกับนี่คือไอดอลของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณเองต้องการ นี่คือสิ่งที่คุณเอง ผมเชื่อว่าเป็นสเปคของคุณ เป็นสิ่งที่คุณชอบ เป็น เป็นสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยจะเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณเองเหมือนกับ เขา เขานิ่งเฉย เขา เขาไม่สนใจคุณ แล้วคุณเองยอมง่ายๆอย่างเงี้ย ผมก็เชื่อว่าตัวคุณเองอ่ะก็ไม่ได้เหมาะสมกับเขาหรอก เพราะว่าตัวคุณเองไม่มีความพยายามนะฮะ แต่ผมเชื่อว่า คนที่ ทุ่มเทคนที่มุ่งมั่นจะประสบความสำเร็จในจุดที่สูงที่สุดแน่นอนครับโอเคไหมอืม โอเคนั่นคือพลังงานในพลังงานจักรวาลนะนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันในรายละเอียดของแต่ละราศีแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะ